เป็นแนวรั้วที่พี่น้อง ช่วยกันทำ ลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้กระเบื้องเดิมกระเบื้องเก่า ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าเราเคลียร์ลิงสิ่งต่างๆพวกนี้ออก แต่ว่าเราขนย้ายไม่ได้จะเผาก็เกรงใจพี่น้องคนเฒ่าคนแก่อยู่ข้างบ้าน วันนี้ก็เลยขอความอนุเคราะห์ทางเทศบาลเนี่ยนะครับได้มา ขนย้ายนะครับพวกรากไม้สิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยเอาไปทิ้งทั้งโคกพี่น้องท่านผู้ปกครองครับวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับในโรงเรียนเราเมื่อเช้านี่ฉีดวัคซีนสุนัขสายมาเรามาดูช่างวันนี้ช่างเข้ามาปรับปรุงฝ้าเพดานนะครับอาคารทั้ง3ห้องนะครับอันนี้ให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็พี่น้องเราดูก่อนทำนะครับก่อนทำหลังทำจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีฝ้าฉาบเรียบ ทั้ง3ห้องซึ่งเราได้รับจัดสรรงบประมาณนะครับในการประสานนะครับขอนะครับจากทางเขตพื้นที่แล้วก็ท่านได้ให้ความเมตตาในการจัดสรรให้กับโรงเรียนของพวกเรานี่ป.2 อันนี้ป.1 ท่านดูนะครับเป็นอาคารชั่วคราวตลอดชีพแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ลูกหลานท่านต้องมีที่เรียนห้องเรียนต้องเป็นพรีเมียมเป็นมาตรฐานสากลให้กับโรงเรียนให้กับลูกหลานเราให้ได้นะครับอันนี้ก่อนทำนะครับเป็นฝ้าเพดานได้1ห้อง2ห้อง แล้วก็มาอยู่ที่ห้องสุดท้ายคือห้องปห้องคุณนิว ห้องป.3นะครับห้องป.3 ตอนนี้นี่ช่างก็เข้าแล้วนะครับช่างได้ทำละแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ก็คงจะเสร็จ นะครับอันนี้ก็เป็นฝ้าฉาบเรียบเสมอกับท้องคาน นะครับให้กับลูกหลานอากาศก็คงสิบ่ฮ้อนแล้วก็เก็บเสียงได้นะครับแล้วก็ช่วงของสงกรานต์ต่างๆที่เราได้ทำผ้าป่าช่วยกันเนี่ยก็จะมาก่ออิฐฉาบปูนนะครับติดประตูหน้าต่างเป็นบานอลูมิเนียมให้กับลูกหลานเป็นห้องที่มาตรฐานสากลนะครับอันนี้คือภารกิจเช้านี้แล้วก็วันนี้หลายอย่างเลยนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาโรงเรียนของพวกเราเนาะคุณนิวเนาะนะครับเด็กก็มูฟไปเรียนในที่ที่ปลอดภัยเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เทศบาลนะครับวันนี้ได้รับการอนุเคราะห์รถมาเคลื่อนย้ายสิ่งปฏิกูลต่างๆเดี๋ยวไปดูกัน ก็จะเป็นอาจจะเป็นสนามเปตองเป็นมองเรียนให้เด็กน้อยวันนี้ ทางเทศบาลทางกองช่างนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่าน นายกเฉลิมหมื่นฤทธิ์แล้วก็ทางเทศบาลตำบลโคกสะอาดที่มาช่วยกันนะครับให้กับพี่น้องของพวกเราแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะสะอาดนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันวันนี้หลายหลายหลายภารกิจหลายหลายหลีครับเมื่อนะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่น้องเขาก็จะได้พื้นที่ตรงนี้มาเป็นการเล่นกีฬามาเป็นสนามมาเป็นอย่างต่างๆ ปลูกพริกปลูกผัก ปลูกมันก็ได้นะครับที่มาให้พี่น้องได้ซอยกันในตรงนี้อีกเทื่อนึงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางเทศบาลมากๆเลย